สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2568 นะครับ ขณะนี้ตลาดกำลังจะเปิดช่วงบ่ายนะครับ ราคานะครับ บวกอยู่ 2.91 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,189.97 จุดนะครับสำหรับ set สีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI สีแดงนะครับ ลบอยู่ 1.16 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 245.29 จุดนะครับสำหรับ สองตลาดนะครับ เราจะไปดูนะครับ Most Active Volume นะครับ ก็คือมีตัวใดมี Volume มากสุดก็คือเป็นตัวที่นิยมของตลาดในวันนั้นๆนะครับ เราก็จะมาไล่ 5 อันดับแรกนะครับ โดยนะครับตัวแรกก็คือตัว TTB นะครับ TTB นะครับราคาไม่ก็คือไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 0.00 บาท หรือ 0.00 สตางค์ ราคาอยู่ที่ 1.91 บาทนั่นเองนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา TTB ก็บวก 2.69% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ ลบอยู่ 2% นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 0.53% ขออภัยนะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกอยู่ 0.53% นะครับ PE อยู่ที่ 8.82 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 5.49% ส่วน EPS อยู่ที่ 0.22 สตางค์ ส่วน DPS ไม่มีนะครับ ไปดูจังหวะของราคานะครับ เก็งกำไรจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะนั้นก็ดูเหมือนว่า sideway ด้านข้างนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคานั้น มีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ ดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเก็งกำไรจากราคาปัจจุบันนะครับที่ 1.91 บาทนะครับ และสัญญาณของแท่งเทียนล่าสุดเป็นสัญญาณของโดจินะครับ มีโอกาสที่ในวันถัดไปราคาก็จะเปิดสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นถ้าเราลงทุนในวันนี้ เข้าช้อนเอาไว้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบน จะไปสูงสุดที่ราคา 2.03 บาทก็เป็นได้นะครับ จากราคาปัจจุบัน 1.9 1.91 บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับ volume เป็น volume ขายสีแดงนะครับ มี volume ทั้งสิ้น 78.37 billion นะครับ แล้วก็ RSI Sideway อยู่ด้านข้าง MACD Sideway ออกด้านข้าง RSI Sideway ออกด้านข้างนะครับ 2 ตัว Sideway ออกด้านข้าง แต่ว่า OBV นั้น Sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะค่อยๆ Sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามี Parabolic SAR กดทับอยู่ด้านบน บ่งบอกว่าราคายังคงออกด้านข้างนั่นเองนะครับ สรุปจะเอายังไงดีกับตัว TTB ก็ถ้าเกิดว่า ถ้านักลงทุนเข้าซื้อไว้แล้วนะครับก็ต้องกัดฟันทนถือให้ราคาพุ่งขึ้นไป แต่ถ้าเกิดท่าน คือต้องการขายนะครับหรือต้องการตัด cut loss นะครับก็คือ ที่เส้นกรอบ linear เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับคือราคา 1.90 บาทนั่นเองนะครับ ก็ตั้ง cut loss ที่ 1.90 บาทนะครับ แล้วก็อดทนให้ราคาพุ่งขึ้นไปถ้าเกิดราคาพุ่งขึ้นไปก็ให้เขาขึ้นไปทำกำไรกับท่านนักลงทุนนะครับ ก็2กรณีกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาถัดมาตัวที่ถัดมานะครับหุ้นถัดมาก็คือ True นะครับ True ก็วันนี้ราคาบวกขึ้นไป 0.20 สตางค์นะครับอยู่ที่ 10.80 บาทนะครับ ก็กังวลนะครับ True นะครับจากข่าวล่าสุดมานะครับว่า เขาเรียก qualify หรือว่าในการทำกำไรนั้น ดูเหมือนว่า 2 ปีผ่านมานะครับยังไม่สามารถทำกำไรขึ้นไปได้สูงกว่าเดิมนะครับ ก็คืออาจจะมีการตัดสินใจจาก DTAC นะครับ คือ qualify หรือการ ทำกำไรนั้นไม่มีผลหรือการดำเนินงานพุ่งขึ้นมาหรือไม่มีการปันผลนะครับ ก็อาจจะตัดสินใจ ไม่มีการควบรวมกันต่อหรือยังไงก็ต้องติดตามข่าวนี้นะครับเนื่องจากว่ามีข่าวมานะครับ ก็ แต่ว่าในก่อนที่จะเป็นข่าวไม่ดีเนี่ยเขาก็จะต้องมีการแนวโน้มสัญญาก็บวกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ยังลบอยู่ 9% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 13% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ลบอยู่ 0.92% PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี EPS มีติดลบอยู่ 0.32 สตางค์นั่นเองนะครับก็ต้องรอผลการดำเนินงานไตรมาสล่าสุดนะครับ3ก็คือ ใน quarter ที่1นะครับก็สิ้นเดือนมีนาคมนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าเขาจะประกาศออกมาอย่างไรนะครับ เพราะตอนนี้ True ก็ ดูจากจังหวะนี้ก็เข้าใจว่าจะเป็นจังหวะที่ สามารถเด้งขึ้นไปนะครับ จังหวะก็คือการ ลงต่ำสุดของราคาขึ้นสูงสุดของราคาแล้วก็เด้งราคา ขึ้นไปนะครับจะมีโอกาสขึ้นไปเช่นนั้นนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ในกรอบ linear regression นั่นเอง นั้นท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณาดูว่ามันจะมีโอกาสขึ้นไป แล้วก็เด้งขึ้นไปถ้า ราคาร่วงลงมาต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ ก็จะหลุดกรอบเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือถ้าราคาท่านต้องตั้งคัดลอสไว้ที่ ราคาเส้น200วันก็คือ 10.72 บาทนั่นเอง ถ้าราคาลงมาต่ำกว่าเส้น 10.72 ก็ขาย แต่ถ้าราคายังคง sideway up ขึ้นไปก็ต้องกัดฟันทนถือต่อไปนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่ มี volume เข้ามาที่ 62.42 million MACD ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ RSI ก็ sideway up ขึ้นมานิดหน่อย ส่วน OBV ก็ยังคง sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้า 2 ตัว indicator บอกว่า sideway up ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นอดทนถือต่อไปนะครับสำหรับตัว True นะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ WHA นะครับ วันนี้ WHA บวกขึ้นไป 0.02 สตางค์นะครับ ราคาที่ 3.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาลบไป 35% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 24% นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 0.57% นะครับโดย PE อยู่ที่ 11.93 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.48% มี EPS ที่ 0.29 สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ 0.12 สตางค์สำหรับ WHA นะครับ เราก็ยังคงยืนยันว่า WHA จะต้อง set sideway ขึ้นไปแน่นอนนะครับ คือค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ก็ต้องให้โอกาสและให้เวลาเขาหน่อยนะครับ เพราะอะไรครับ หลังจากที่เข้าลงมาต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ แล้วอาจจะไปทดสอบเส้น2ร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เก็งกำไรจากราคาปัจจุบัน 3.50 บาทนะครับ 3.50 บาท จะวิ่งขึ้นไปที่ราคาเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็คือราคา 5.19 บาทนะครับ 5.19 บาทครับท่านก็ลองพิจารณาดูว่ามันมีกำไรเท่าไหร่ ก็จะพุ่งไปที่เท่านั้น แต่ช่วงนี้ยังคง sideway down แล้วก็ราคายังคงมี volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่มี volume เข้ามาเล็กน้อยที่ 60.85 million นะครับส่วน MACD ก็กำลัง sideway ถึง sideway ไปด้านข้างนะครับ RSI sideway ด้านข้างนะครับ แล้วก็ OBV ก็ sideway ด้านข้างนะครับ ยืนยันราคายังคง sideway ด้านข้าง แต่ว่ามีแนวโน้มพุ่งขึ้นต่อนะครับ ก็จะไปที่5บาท19 สตางค์นะครับ ก็ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสขึ้นไปหรือเปล่าแต่ยืนยันว่า WHA น่าสนใจนะครับ จาก 3 บาทก็จะไป 5 บาทนะครับ ถัดมาตัวที่4นะครับก็คือ CCET นะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่6บาท.20 สตางค์นะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ ลบไป 35% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 22% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 3% นะครับ PE อยู่ที่ 23.89 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.36% นะครับ แล้วก็มี EPS ที่ 0.25 สตางค์แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์ สำหรับ CCET นะครับ จังหวะของเขาก็กำลังจะเด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับ สำคัญนะครับเส้น2ร้อยวันนี้ คือมันเป็นเส้นต้านทานหรือเส้น เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคา ย่อลงมาที่เส้น2ร้อยวันและเด้งขึ้นไปนะครับ เส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 5.82 นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 6.6.20 นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆเด้ง sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้กำไรเยอะหน่อยนะครับสำหรับ CCET นะครับ เพราะอะไรครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่6บาท20 สตางค์แนวรับนะครับ ส่วนกำไรสูงสุดจะอยู่ที่ 12 บาทนะครับ 12 บาทนะครับ 12.06 สตางค์ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านดูวัฏจักรของวงจร เป็นแล้วแล้วก็ ต้องเข้าทำการช้อน เพราะราคาต่อไปจะเด้งกลับขึ้นไปทำกำไรกับนักลงทุน แน่นอนแต่ว่าต้องอดทนในการเคลื่อนที่ขึ้นไปเขาจะ ขาขึ้นนี่เขาจะ ค่อยๆขึ้นนะครับ ดูของเก่าเห็นไหมครับ ขาขึ้นนี่ จะมี วิธีการขึ้นนี่ที่ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นไป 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 แต่เวลาขาลงนี้ลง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 มาอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น ขาขึ้นก็ต้องมีลีลากันหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับที่ 36.99 million นะครับ ส่วน MACD ยังคง sideway ด้านข้าง RSI sideway up ขึ้นไป OBV ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ยืนยันว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นสำหรับตัว CCET นะครับ ถัดมาตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 คือตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ TWZ นะครับ TWZ นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ เราก็มาแนะนำไว้ท่านเล่นนะครับ เพราะว่าหุ้นขนาดเล็กนั้นซื้อขายยากนะครับ ต้อง match กันจริงๆนะครับ ท่านต้อง match กันจริงๆ เขาถึงจะซื้อขายได้ แต่ทีนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่า ราคาของ TWZ นั้นอยู่ที่ 0.03 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ไม่ 3 เดือนหรือว่า 1 เดือนหรือว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ PE ก็ไม่มีแล้วก็ yield ก็ไม่มีมี DPS ก็ไม่มีนะครับ ส่วน EPS ก็เป็น 0.00 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าราคากลับเข้ามาอยู่ใน Most Active Volume ที่มีราคามี Most Active Volume ที่ 1.30 million นะครับ Most Active Volume นะครับ ไปดูจังหวะของการที่จะเข้าเก็งกำไรก็คือราคาอาจจะดีดกลับขึ้นไปที่ สูงสุดตอนนี้ก็คือที่ราคา 0.0.004 นะครับ ขึ้นไปที่ 0.04 แต่ตอนนี้ราคาที่ 0.03 นะครับ ดูจากแนวโน้มก็จะเห็นว่า indicator ทุกตัวก็ยังคง sideway ไป sideway ไปทางด้านข้างนะครับ มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับที่ 43.65 million นะครับ MACD sideway ไปทางด้านข้าง RSI sideway ไปทางด้านข้าง แล้ว OBV ก็ยังคง sideway ถึง sideway ออกไปทางด้านข้าง โอกาสก็คือจะสลับระหว่าง 0.0.03 นะครับ 03 กับ 0.04 นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านชอบหุ้นขนาดเล็กมากๆ ก็ ซื้อให้ match กัน แล้วก็ต้องอดทนในการซื้อแล้วก็การขาย ก็ต้องอดทน ต่อไปนะครับ นี่ก็คือ หุ้นทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาวิพากษ์วิจารณ์กันให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดู อาจจะถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจบ้างก็โปรดพิจารณานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะเข้าใจในการวิเคราะห์แล้วก็การที่เผยแผ่ข้อมูลอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ว่า เราก็ฟังจากข่าวที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ก็เล่าตามนั้นนะครับ เพราะนั้นท่านทุนก็ลองพิจารณานะครับ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ด้วยความนับถือแล้วก็ไว้พบกันในคลิป ไป สวัสดีครับ อันนี้คือที่เรามาแนะนำกันนะครับว่ามีตัวใดที่น่าสนใจสำหรับหุ้นแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ VGI นะครับ ก็ท่านนักทุนโปรดพิจารณานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ให้ท่านนักทุนได้ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเคารพวันนี้ก็ขอสวัสดีและขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ